เอ๊ะนี่กี่เนี่ย นี่กี่เนี่ย
เดี๋ยวเราขยับหน่อยนะ
อะไร
ใช่ครับ
ไปไป
สวัสดีครับ
ดีครับ
ขอสิบฮะ มีขอสิบประกรณ์ที่ดูแลเรื่อง
ดูดน้ำ
ดูดน้ำ
ไปเพราะว่า คืนนี้น้ำจะมาเข้าพื้นที่น่าจะเข้าแล้วล่ะตอนนี้น่าจะถึงพื้นที่เราแล้ว เออ
ก็น้ำ ย้อนเข้าท่อ แต่ล่าสุดก็น้ำ น้ำน้ำระบายยังเอาลงได้
ยังเอาลงได้
ยังเอาลงได้แล้วพื้นที่ฝั่ง ซึ่งเราก็สูบอยู่เพราะฉะนั้นถ้าน้ำระดับนี้ก็จะมีอาจารย์บอกว่าตลิ่งตรงนี้มัน รับน้ำได้แล้วเนี่ย แล้วก็ ที่ ตัด ก็จะมีที่เราเฝ้าระวังอยู่ซึ่งตอนนี้เราก็คือสองทาง มาเราก็สามารถได้ที่สิบห้า
พันสิบพัน
ไม่รอแล้วมันเป็นอะไร
เพราะมันตอนนี้เราปิด ยังไม่ปิดใช่ไหมฮะ
ยังไม่ได้ปิด
ตอนนี้มันยังไม่ถึงเก้า
แนวโน้มน่าจะถึง
คนคนที่ดูแลอยู่
เพราะว่าเราเราคาดการณ์ เราจะพยายาม เก้าเมตร
ได้ขาดครับ แต่จะถามคือบานมันจมลงไปทีนี้ เราสามารถไปปรับบานที่เหลือมันตัวน้ำให้มันออกมาไม่เกิน แต่เดี๋ยวก็จะรีบซ่อมให้เสร็จภายในสองสามวัน
ก็จะเหลือพื้นที่เสี่ยง
ถ้าโคกโคกช้างเนี่ยมันเป็นแควน้อยตอนนี้แควน้อยน้ำเป็นน้ำข้าว
ไม่เสี่ยงแล้วครับ
ตอนนั้นเราก็คงเฝ้าระวังแค่จุดนี้ แต่ก็พยายามจะไม่ให้เกินเก้าเมตรตอนนี้ปัจจัยเราเราก็ดูในเรื่องของฝน ภาวนาให้ข้างบนเนี่ยนะครับ
ปัจจัยเสี่ยงมีอย่างเดียวฝนฝน control ไม่ได้ พามันจบก่อนเข้าเมืองก็ ปล่อยทางน่านมาให้มัน มาพบกับไอ้ตัวแควน้อยเนี่ยให้มันผสมผสานให้อยู่ในศักยภาพของเมืองที่
เติม
ให้ทางที่นครเขาทุกๆชั่วโมงเดี๋ยวประเมินประเมินแล้วก็
ณ ขณะนี้นะครับเรากำลังเฝ้าระวังเรื่องของระดับน้ำ ในลุ่มน้ำน่านนะครับเนื่องจากว่า อิทธิพลจากพายุโนรูนะครับทำให้ฝนตกท้ายเขื่อนสิริกิติ์มานะฮะ ขณะนี้เขื่อนสิริกิติ์เนี่ยหยุดการระบายน้ำแล้วเพราะว่าความจุของเขื่อนเนี่ยยังสามารถที่จะรับน้ำได้อีกจำนวนหนึ่งประมาณเกือบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุของอ่าง แต่มวลน้ำที่อยู่ใต้อ่างใต้เขื่อนลงมาเนี่ย ที่ฝนตกลงมาเนี่ยไหลมาณขณะนี้จะถึง พื้นที่ของพิษณุโลกแล้วนะครับสิ่งที่เราเป็นห่วงมากที่สุดคือพยายาม control ระดับน้ำไม่ให้ส่งผลกระทบต่อเขตเมือง ซึ่งเราโชคดีที่มันมีเรื่องของโครงสร้างเขื่อนนเรศวรอยู่นะครับซึ่งสามารถที่จะบังคับน้ำ ปล่อยน้ำได้แล้วก็ ปริมาณน้ำที่เราวัดได้ที่มาจากใต้เขื่อนสิริกิติ์ที่จะลงมาเนี่ยเราพบว่า เขื่อนนเรศวรเนี่ยสามารถที่จะ control หรือว่าบังคับน้ำให้ไม่ส่งผลกระทบ กับเมืองพิษณุโลกด้านด้านท้ายได้นะครับเพราะฉะนั้น การบริหารจัดการน้ำในภาวะวิกฤตเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ทางเมืองพิษณุโลกเนี่ยทางเทศบาล นครพิษณุโลก ได้ประสานกันอย่างใกล้ชิดกับชลประทานแล้วก็ตัวเขื่อนนเรศวรนะครับในการ พยายามที่จะ หน่วงน้ำเอาไว้นะให้ลงมาส่งผลกระทบต่อเมืองน้อยที่สุดนะครับซึ่งขณะนี้วันนี้ผมมา ดูความพร้อมเพราะว่าดูจากปริมาณน้ำที่จะปล่อยลงมาเพื่อให้ตัวเมืองเนี่ยสามารถที่จะ รองรับได้ในสถานการณ์ที่น้ำขึ้นเนี่ยไม่ให้มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนมากนะครับก็วันนี้ก็มาดูการเตรียมความพร้อม ของทางเทศบาลนครพิษณุโลกซึ่งก็พบว่า ได้มีการเตรียมพร้อมไว้ทุกจุดนะครับ ปัจจัยเสี่ยงเรามีอยู่อย่างเดียวก็คือปริมาณฝนในพื้นที่นะถ้าหากฝนไม่ตกมา ขนาด แปดสิบถึงเก้าสิบ มิลเนี่ยผมคิดว่า เราสามารถที่จะ รับมือกับตัวน้ำที่จะมาถึงตรงนี้ได้ครับ
แต่
เห็นว่าระดับน้ำเยอะ ไปด้าน
อืม ว่าเดี๋ยว
<laughs>